ขอต้อนรับทุกท่าน สู่รั้วสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง อาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ในรอบเดือนที่ผ่านมา สรุปได้ดังนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา ซึ่งบริหารจัดการโดย นางเนียนาจำเนียน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง จัดโครงการอบรม หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 22-23 สิงหาคม 2567 เพื่อให้ครูพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้ มีทักษะ มีสมรรถนะในการแนะแนวและให้คำปรึกษา แก่ผู้เรียนหรือผู้รับบริการอย่างมีคุณภาพ ซึ่งมีผู้เข้ารับการพัฒนา ประกอบด้วย ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล บุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 66 คน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้น ณ โรงแรมไอเฟลอินระนอง ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง และมีการจัดกิจกรรมมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ สู่เส้นชัยวัยเกษียณ ความเพียรที่ภาคภูมิ ของสกร.ระนอง ประจำปีพ.ศ. 2567 แด่ผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 3 ท่าน ซึ่งได้แก่ นางนิพาพุ่มกะเนา ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระบุรี นายวิชาญอ้นเมฆ พนักงานพิมพ์ส.4 และนางจิรัชยาศรีสุวรรณ ครูกศน.ตำบลน้ำจืดน้อย โดยมีการแสดงความขอบคุณ และยกย่องเชิดชูเกียรติ แก่ข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระการทำงาน อีกทั้งผู้เกษียณอายุราชการยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการและบุคลากรรุ่นหลังในการทำงานอย่างทุ่มเทและเสียสละ และมีการมอบของที่ระลึกให้ผู้เกษียณ โดยผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดระนอง และผู้บริหารสถานศึกษา รวมทั้งมีกิจกรรมสันทนาการการแสดงโชว์ จากกลุ่มตัวแทนสกร.ระดับอำเภอทั้ง 5 แห่ง เพื่อสร้างสีสันความบันเทิงในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นณโรงแรมไอเฟลอิน จังหวัดระนอง อีกทั้งสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง นำโดยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมโครงการสัมมนาการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ในฐานะประธานสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกลุ่มอันดามัน ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดตรัง กระบี่ ภูเก็ต พังงา และระนอง เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายวิชาญ ชัยเศรษฐสัมพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในการเปิดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งนางเนียนาจำเนียน ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดระนอง ได้ร่วมเสวนาในหัวข้อ กลยุทธ์การทำงานให้ประสบความสำเร็จในยุคดิจิทัล และพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจ ในฐานะได้รับรางวัลผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดดีเด่น ประจำปีพ.ศ. 2566 รางวัลชนะเลิศที่ 1 ระดับประเทศ และในช่วงเย็นของวันที่ 17 กันยายน 2567 คณะผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้เข้าร่วมกิจกรรม การแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัด กลุ่มอันดามัน ในคอนเซปต์ White Blue Jeans Celeb Party อันดามัน ร้อยรักคล้องดวงใจ ดุจสายใยที่ผูกพัน สกร.กลุ่มอันดามัน ประจำปีพ.ศ. 2567 ซึ่งจัดขึ้น ณ โรงแรมเรือรัศดา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาวคริชนันท์ กาญจนานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อบรมลูกเสือวิสามัญ สกร.ระดับอำเภอละอุ่น โดยมีการให้ความรู้เรื่องลูกเสือโลก ลูกเสือไทย คุณธรรมจริยธรรมของลูกเสือ กิจกรรมสานสัมพันธ์ การประถมพยาบาลเบื้องต้น และการชุมนุมรอบกองไฟ เป็นต้น ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม 2567 ณ ค่ายรัตนรังสรรค์ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 25 ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองระนอง และจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อบรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยอบรมให้ความรู้ เพิ่มทักษะกระบวนการคิด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการศาสตร์พระราชา ตามหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการตามแนวพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศึกษาฐานการเรียนรู้ต่างๆ ณ สกร.ระดับอำเภอละอุ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระบุรี ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางนิภา พุ่มกะเนา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระบุรี พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยมีนายณรงค์ชัย สกุลอ่อน นายอำเภอกระบุรี เป็นประธานในพิธี ซึ่งจัดขึ้นณหอประชุมที่ว่าการอำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง และมอบหมายให้ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรมมหกรรมวิชาการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ร่วมกันพัฒนาการศึกษา ระหว่างวันที่ 19-21 สิงหาคม 2567 ในบริบทเชิงพื้นที่ ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา และรับมอบป้ายศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษายั่งยืน โดยมีดร.ชูศิลป์วรเดช ผู้ตรวจราชการ รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาค 6 เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งจัดขึ้นณโรงแรมบ่อแสนวิลล่า อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกะเปอร์ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายวีรพันธ์สุทธิเพชร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกะเปอร์ จัดกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการ เตรียมความพร้อมเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ผู้เรียน ซึ่งจัดขึ้นณห้องประชุมเทศบาลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง และ จัดโครงการค่ายศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างทักษะพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษา สกร.กะเปอร์ ในระหว่างวันที่ 8-9 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์ฝึกชุมพร และอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการรับป้ายประกาศ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษายั่งยืน โดยมีดร.ชูศิลป์วรเดช ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาค 6 เป็นประธานในพิธี และเป็นผู้มอบ ซึ่งจัดขึ้นณบ่อแสนวิลล่า ตำบลทับปุด จังหวัดพังงา ซึ่งในครั้งนี้ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้เข้าร่วมการเสวนาการจัดการศึกษา ภายใต้หัวข้อ เรียนดีมีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และตัวแทนนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเมืองระนอง เข้าร่วมการแข่งขัน ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับประเทศ ด้านการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม โครงงานเครื่องกรองน้ำโซลาร์เซลล์อัจฉริยะ ณ การประกวดในครั้งนี้ ตัวแทนนักศึกษาได้คว้ารางวัลชมเชย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายคณิสรน้อยแผลง ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ จัดโครงการนิทรรศการ ทะเลและมหาสมุทร โครงการค่ายเสริมสร้างความรู้และทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยสังคม และกฎหมายที่ควรรู้ในโลกออนไลน์ กิจกรรมโอเชียนพาราไดซ์สวรรค์แห่งมหาสมุทร การออกแบบชุดจากของเหลือใช้จากทะเล และประกวดแฟชั่นโชว์ ณ สถานีวิจัยเพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดามัน อำเภอสุขสำราญ และจัดโครงการค่ายเสริมสร้างความรู้ ผู้เรียนและฝึกทักษะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมีฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมการสร้างสื่ออย่างสร้างสรรค์ การออกแบบด้วยแอป Canva การออกแบบพวงกุญแจ การออกแบบปกสมุดทำมือ และสอนให้ทำสมุดทำมือ สอนการสร้างคลิปด้วยแอป TikTok ซึ่งจัดขึ้น ณ ศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดามัน จังหวัดระนอง พวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนตามเจตนารมณ์ของการจัดการเรียนรู้ที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม